Overdrive Guitar Contest 14. The Vibrations on a String.
สวัสดีครับ ชื่อชัยอนันต์ ทรัพย์มากอุดมนะครับ อายุ 32 ปี ชื่อเล่นชื่อว่ากันครับผม จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะครับ คณะบริหารธุรกิจเอกบัญชีครับ
แรงบันดาลใจในการเริ่มเล่นดนตรีคือ
ผมไปเรียนกีตาร์เป็นเพื่อนน้องชายครับ แล้วก็น้องชายเลิกไป แต่ว่าผมก็ติดใจก็เลยเล่นต่อมาครับ ผมชอบแนวฟิวชั่นครับ ฟิวชั่นร็อกอะไรประมาณนี้ครับ จอห์นเมเยอร์ครับ ก็แต่ถ้าเป็นคนไทยก็พี่ยอดบอดี้สแลมครับ ผมว่าผมน่าจะเป็นพวกชอบลองผิดลองถูกครับ แล้วก็เน้นความสนุกเข้าว่าครับผม
รู้สึกยังไงที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ
ช็อกครับ แล้วก็ดีใจตามมาครับผม แต่ช็อกก่อนครับ ไม่มั่นใจเลยครับผม ทุกคนเก่งมากครับ ก็ฝีมือน่ากลัวมากทุกคน แต่ว่าผมก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆครับผม ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับผม ก็ในอนาคตถ้ามีงานอะไรก็นึกถึงผมได้นะครับ ผมยินดีรับใช้ทุกท่านเลยครับ ใช้ชีวิตให้สนุกครับ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาติดตามงาน Overdrive Guitar Contest นะครับ ครั้งที่ 14 นะครับ ก็จะมี 2 วันนะครับ รอบรองก็วันที่ 18 ที่ Bitnance Hall นะครับ แล้วก็รอบชิงชนะเลิศวันที่ 31 มกรานะครับผม ที่สยามพารากอนนะครับ ก็มาสนุกกันครับ คนรักดนตรีคนรักกีตาร์ครับ ขอบคุณครับ
Overdrive Guitar Contest 14 งานประกวดการเล่นกีตาร์แห่งประเทศไทย ครั้งที่ 14 The Vibrations on a String วันอาทิตย์ที่ 18 มกราคมนี้ ไปร่วมเชียร์ผู้เข้ารอบรองชนะเลิศทั้ง 29 คนที่ Bitnance Hall เริ่มงานเที่ยง เริ่มแข่งบ่ายโมงตรง เข้าชมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย มาร่วมลุ้นกัน ใครจะได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ Overdrive Guitar Contest 14 The Guitar Battle PMG OVD ACET สมาคมศิลปินไทย ขอเสนองานประกวดการเล่นกีตาร์แห่งประเทศไทย ครั้งที่ 14 The Vibrations on a String รอบรองชนะเลิศ อาทิตย์ที่ 18 มกราคม Bitnance Hall รอบชิงชนะเลิศ เสาร์ที่ 31 มกราคม สยามพารากอน รายละเอียดเพิ่มเติม OVD PMG Line @pra 081 234 5207 สนับสนุนโดย Overdrive Guitar Contest 14 The Vibrations on a String.